ดีค่ะ ทำอะไรอยู่หรือคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังมาเช็คสต็อกสินค้าค่ะ แล้วก็
ค่ะ
มาดูสินค้าของมา คิว ซี สินค้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ่า จะมีเป็นผ้าตัวไหนล่ะคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าแบบที่เขาเรียกกันว่าผ้าปึก ขนาดเท่าฝ่ามือเราเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
กับ หน้าผ้าที่เอาไปใช้สำหรับเย็บผ้าวนได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเอาไปทำก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ
โอ้ สวยจังเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าผ้าที่เอาไปเช็ด เอาไปเย็บวนได้ค่ะ จะให้ดูค่ะ
ค่ะ
ก็สมมติว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต่อแบบเรียงแบบนี้แล้วเราก็เอาไปทำเป็นหน้าผ้าได้อะค่ะ หรือว่าจะเรียงแบบนี้ก็ได้
อ๋อ เราเลี้ยงแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแบบผืนใหญ่ด้วย แล้วก็ปิดหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เอาไปทำเป็นไส้ผ้าก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ คือทั้งหมดเนี้ยค่ะ คือสต็อกของทางเราค่ะ เรามีบริการจัดส่งฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ มีทีมแอดมิน แล้วก็ทีมฝ่ายขายดูแลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชั่งน้ำหนักนะคะ
ค่ะ
ว่าน้ำหนักของเราเนี่ยได้คุณภาพจริง ๆ หรือเปล่าค่ะ
ค่ะเป็นตาชั่งนะคะ
ค่ะ
เป็นตาชั่งดิจิตอลได้มาตรฐานนะคะ นี่ค่ะ
แพ็คหนึ่งของเรานะคะ จะมี ยี่สิบห้า กิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักถึงหรือเปล่า อันนี้สุ่มนะคะ สุ่มชั่งดู
นี่นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสองศูนย์ นะคะ
อืม น้ำหนักเกินด้วยค่ะ คุณภาพคือแบบได้แบบดีจริงๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามกับทางเราได้นะคะ มีทีมฝ่ายขายแล้วก็ทีมแอดมินดูแลอยู่ค่ะ สต็อกเยอะมากๆเลย ทักมาสอบถามกันเร็วๆนะคะ ขอบคุณค่ะ